อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงานะคะมีเด็กๆกลุ่มหนึ่งไม่ได้ไปเรียนหนังสือค่ะแต่ว่าต้องออกมาประท้วงตามท้องถนนเพราะว่าพยายามช่วยเหลือพ่อที่ถูกจับตัวไปเพราะว่าเป็นนักอนุรักษ์ไปติดตามกันค่ะว่ามิวสิกวิดีโอของกลุ่ม Anda Voice นั้นเป็นยังไง
ดังสายลมที่พัดผ่านลานป่า พา ใบไม้ พลัดถิ่น ดังสายน้ำที่ไหลรินพัดพา นำดวงใจฉันมาใกล้เธอ ความหวังดีที่เธอให้ สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า